สวัสดีครับผม bikmcth นะครับผมกลับมาแล้วครับกับเกม World of Warships นะครับผมเอาหายหน้าหายตากันไปนานเลยนะครับผมต้องกราบขออภัยนะครับที่ไม่ได้กลับมาเล่นเกม World of Warships เพราะว่าเนื่องจากด้วยเวลาชีวิตนะครับผมนะก็หมกมุ่นกับการทำคลิปแอนิเมชันช่องหลักนะครับผมเดี๋ยวอันดับแรกของผมขอเปลี่ยนท่าเรือก่อนโอเคนำมาท่าเรือที่ที่ผมชอบนะครับตอนนี้นะครับ World of Warships มีโหมดใหม่นะนั่นก็คือ Operation with Flagship นะครับ ก็ อารมณ์เหมือนประมาณว่าที่ที่ผมไปอ่านมานะมันคือเรือบอทที่ที่เป็นบอสเลือดเยอะๆนะครับก็คือเราต้องไปโจมมันนั่นแหละนะซึ่งผมยังไม่เคยเล่นนะครับเราจะมาเล่นกันวันนี้นะครับซึ่ง อ่าโหมดเนี้ยใช้ได้แค่เฉพาะเรือ tier เก้า tier สิบเท่านั้นนะครับเรือดำน้ำไม่ได้นะครับเป็นเรือแบบปกติทุกอย่างนะครับเรือพิฆาตลาดตระเวนประจันบานบนเครื่องบินนะครับและแน่นอนครับผมถ้าผมจะเล่นโหมดนี้ผมก็ต้องเอาเรือที่ผม เป็น main มากที่สุด มอนทาน่านั่นเองนะครับผมโอ้โห เงากิ๊บเลยนะครับผมบอกบอกให้เลยว่าผมนี่ชอบลำนี้มากๆนะครับถึงแม้ว่าลำนี้จะไม่ได้เกิดก็เถอะนะครับผมอ่ะไปไป ซึ่งผมไม่รู้นะว่าในเกมเนี่ยผมจะเจออะไรนะครับผมก็เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นไปด้วยกันและเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ โอเคมา หนึ่งทีมเรามีเจ็ดคนโอเค รู้เรื่อง ด่านมันคุ้นๆไม่เหมือนด่านใน Operation ที่มันให้สุ่มเล่นเลย มัน มันจะ ยังไงวะ อ่ะเดี๋ยวรอดู โอเคผมน่าน่าจะเดาออกละมันก็คือเหมือนเป็นโหมด Operation ทั่วไปแต่ว่า มันจะมีเรือบอท ที่เลือดเยอะๆเป็นเรือลำบอส เป็นบอสใหญ่ซึ่งเราต้องจมมันโอเคผมพอจะ get ภาพออกแล้ว อืมอ่าปาดเลง เอ่ออันนี้ดีกว่า เอ๊ะทำไมเรือมันมียศด้วยล่ะผมว่าอันนี้แหละใช่นั่นไงมาแล้วนู่น โหแจ็คสันวิล โอ้โหเลือดแสนหกบ้า โอ้โหแล้วมันจะแล้วกูจะโอ้โหจมยังไงวะแสดงว่าผมว่าใช่แล้วแหละ เรือแม่งจะมียศให้นี่ไงเอาไอ้ไอ้ลำนี้ก่อนเลยเรือเลือดมันเยอะมาก สิไหมครับ วรึบโอ้โหไม่สิ ผมก็ว่าทำไมเลือดมันเยอะแปลกๆผมว่าใช่แล้วแหละ <laughs> โอเควนไปทางนู้น สิหน่อยเถอะ วึบโอเค โอเคเรือบอสเรือบอสมันจมไปละ โอเควน คลิปแล่น อู้ฟรึบ อู้ โอเคอย่างน้อยก็โดน อ่ะปืนลองทำงานถึงแม้ว่าอเมริกาปืนลองจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ไม่ทันไรเราก็เสียเรือประจันบานไปแล้วหนึ่งลำนะครับผม โอเค เฮ้ยแย่ละ มันโจมตีป้อมปืนเรา เราเราต้องคุ้มกันไม่งั้น
All stations requesting fire on the designated target.
เดี๋ยวดาวจะ หายนะครับ พยายามกลับลำอยู่ก็เอาเป็นสรุปดังนี้ก็คือมันจะสุ่มด่าน Operation ให้แล้วก็มันจะ spawn เรือบอสใหญ่มาให้ ก็เป็นไปตามนั้นนะครับ โอ้ไม่นะ ใครมันปล่อยให้ลำนั้นพลาดมาเนี่ย รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วว่ามีเรือศัตรูเข้าไปในเขตฐานใจเย็นใจเย็น รอก่อนแล้วพิฆาตมันเล็งยากโว้ย โอเค อีกเดียว อีกเดียวอึ๊บ เออ โอเค ตอนนี้ก็รอให้หน่วย หน่วยฝูงบินไปลงจอดที่ ฐานทัพนะครับผมนะ เดี๋ยวลองเล่นไปเรื่อยๆดีกว่าดูดิว่าผมจะเจออะไรอีก เมื่อกี้เจอละเลือดแสนหกนะครับเรือลาดตระเวนนะ เป็นเรือซูเปอร์ลาดตระเวนที่เลือดอย่างเยอะนะเลือดแสนหกเผลอๆผมคิดว่าอาจจะเจอเรือประจันบานเลือดสองสามแสนก็ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับกับเรือ warship นะนะ หิวเลือดไว้ก่อน สัญลักษณ์ยศ V โอเคแสดงว่าเลือดมันจะเพิ่มนั่นไงมาอีกละ พูดปุ๊บมาอีกแล้ว โอเคเรือยังไม่เข้าระยะยิงเข้าแล้วขอเล็งก่อน หวังว่าจะโดนนะเพราะยิงสุดเลย หุยโดนด้วย โคตรฟลุก ยิงมันไอ้ลำนั้นนะยิงมัน
Requesting fire on the designated target.
เอาให้จมไอ้เหี้ย โอ้ฟินจังเลยครับเวลาโดนซีนะครับ โอเคเดี๋ยวไอ้บอสใหญ่มันจมละ จมเร็วลูกเครื่องบินซะเร็วเข้า ก่อนที่มันจะหนีนะครับ วึบโอ้โหเด้ง โอเคไม่เป็นไร ให้รัตเวเขาจัดการไป เงียบโอเคจบ ต่อไป มาจัดการฝั่งนี้ต่อ อืมเปิดเครื่องบินสปอต เดี๋ยวนี้หาเจอไหมโอ้เจออยู่นะครับ เอ๊ะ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  แน่มันหายตัวทำไมโธ่ เอ๊ะเป็นเหี้ยอะไรเรือชอบหายตัว คิดว่าเรือสเตลนักหรือไงฮะ เดี๋ยวผมวนกลับก่อนเดี๋ยวผมจะโดนลุมยิง ป้อมปืนหลังป้อมปืนหลังหันเร็วหันเร็วหันเร็ว โอ้โอเคเขาบังพอดี โอเคเราวนกลับไปทางนู้นดีกว่า หึหึหึเมื่อกี้เห็นเห็นอะไรอยู่ตรงนู้น อยู่สุดสุดอยู่สุดแมปนู่น โอ้ มอนทาน่าเลือดแสนสอง ให้ตาย ได้เวลาไปบวกกับมอนทาน่าละ มาเจอหน่อย โอเคผมมุ่งตรงไปหามอนทาน่าเลยแล้วกัน เฮ้ยเฮียเด้งออกหมดเลย อืมมีคนกดเรดาร์ เห็นหมดเลยแต่โอ้โหโอ้โหเลยพิฆาตเลือดแปดหมื่น ไม่ดีแม่งจะเก้าหมื่นอยู่แล้ว เฮียแม่งบ้าเกิน โอเคผมเปลี่ยนไป มันพัฒนาละ
All stations, concentrate fire on the target.
มอนทาน่า เลือดแสนสองโอ้โห โคตรบ้านะครับ ลุ้น ยังไงยังไงยังไง อู้ฟึบฟึบฟึบประจำบานสู้กับประจำบาน อ่าอ่าโอ้โอ้โอ้คุณโดนลุมคุณโดนลุมนะครับ โอ้ยังมีมาอีกโอ้ยเฮียมีน โอเค เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวหลบองศาปืนเร็วเร็วเร็ว โอเคโอ้โหโอ้โหเมื่อกี้มันยิงไม่เข้าโคตรโชคดี โอ้โหเมน เมนเมนหนักมากนะครับผม ไอ้ควาย ไม่ไม่ได้ไม่ได้คำหยาบนะครับผมเรือเรือมันชื่ออย่างนั้นจริง โอเค วึบโอ้โหโดนซีด้วยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้โหตรงนี้นัวจริงนะครับ โอเค โอเค วู้ รอสกูเกือบตายเนี่ย เดี๋ยวเรายังมีฮิวอยู่เรายังมีฮิวอยู่นะครับยังไม่ได้ใช้ โอเคกลับไปยิงเมนต่อ อุ๊ปส์ติดเกาะหรือเปล่า โอ้ โอ้โอ้โดนอยู่โดนอยู่ คนยังใส่นัวกันอยู่นะครับผม ไม่รู้จะเล็งใครเล็งไม่ถูก เยอะเกิน เอา หลบอีกเกาะมาชนอีกเกาะเออกู อ๋อแล้วกระสุนไปไม่ถึงด้วยโอเคไม่เป็นไร ถอยก่อนแล้วกัน อู้ อร่อยเลยมึงอนาโปลิสนะครับโดนต่อกวาดเรียบ โอ้โหอยู่ในหมอกควัน ไม่เห็นอะไรเลย เห็นแล้ว โอเคที่เหลือฝาก ด้วยแล้วกัน ทำได้แค่นี้แหละ บึ้มโอ้โหชนะ อ่า ก็ ถือว่าตึงอยู่นะครับผม นะไม่เสียอะไรสักอย่างนะครับได้ห้าดาวนะครับผมไก่ย่างโอเคนะ ก็ตามนั้นนะครับผมก็คือมันจะเป็นโหมดที่แบบว่าสุ่ม อ่าเรือบอทที่เป็นบอสใหญ่ก็คือพวก เลือดเยอะเข้ามานะครับผมนะก็จะยากกว่าหน่อยนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าเกิดทีมดีเนี่ยก็สบายนะครับแต่ถ้าเกิดทีมไม่เป็นงานก็อาจจะยากหน่อยนึงนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอ่า Operation with with Flagship นะครับผมก็คือมันจะสุ่มด่าน Operation ในเกมที่มีให้แล้วก็จะสปาวเรือบอทที่ที่เป็นบอสเลือดเยอะ นะครับมาให้ยิงเนาะก็ เราไปเล่นกันได้ครับกับ Operation with Flagship นะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ World Warship นะครับไว้เจอกันใหม่กับคลิปต่อไปว่าผมจะมาเล่นโหมดอะไรให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ